ไอ้บัวเอ้ย โตไปก็เรียนให้มันสูงๆนะ อย่าให้ต้องมาลำบากเหมือนยายล่ะ
ได้เลยค่ะยาย เฮ้อ ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ บัวลอยใส่ไข่แป๊บหนึ่งจ้ะพี่ รับถุงไหมคะ โอ้โอ้โอ้ สอบบรรจุ หางานพิเศษ ยาย บัวขอโทษนะ จบไปอีกหนึ่งวัน ปวดหลังจังเลยนะ วันนี้ลูกค้าเยอะจัง
คุณบัวสวรรค์อาจจะต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลประมาณสามเดือนนะคะ คุณบัวสวรรค์ ไม่มียอดต้องจ่ายค่ะ
ไอ้บัวเอ้ย โตไปก็เรียนให้มันสูงๆนะ อย่าให้ต้องมาลำบากเหมือนยายล่ะ
น่าสงสารเด็กคนนั้นจังเลยเนอะ
น่าสงสารจริง ๆ
พ่อแม่ก็เสียไปตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ยายก็เสียด้วย
ได้ค่ะพี่ บัวลอยสองถุงเนาะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ไว้ครั้งหน้ามาอีกนะคะ Life Partner Life Better ทิพยประกันชีวิต หนึ่งในพันธมิตรของธนาคารออมสิน